ค่ะลำดับถัดไปนะคะจะเป็นกลุ่มบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดสูงกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท แต่ไม่เกิน สามหมื่น ล้านบาท มีทั้งสิ้น สาม บริษัทนะคะ โดยบริษัทที่ได้รับรางวัลเกียรติยศบริษัทจดทะเบียนด้านความยั่งยืนหรือ Sustainability Awards of Honor ในกลุ่มนี้ได้แก่ บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับทางบี
ยินดีด้วยครับกับทางบางจากคอร์ปอเรชั่นนะครับ
ซี พีค่ะ ขอแสดงความยินดีอีกครั้งกับ บี ซี พี นะคะ ทาง บี ซี พี ดำเนินโครงการที่ชื่อว่า Win No นี่ค่ะ ให้บริการเช่ารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะคะ แก่ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง เพื่อช่วยลดหนี้สินจากดอกเบี้ยเช่าซื้อ และสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และปีนี้ทาง บี ซี พี ได้ครองรางวัล Sustainability Awards of Honor ต่อเนื่องกันเป็นปีที่สองแล้วค่ะ
ชื่นชมนะครับและในกลุ่มบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดสูงกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท แต่ไม่เกิน สามหมื่น ล้านบาทนะครับ ก็ยังมีอีก สอง บริษัทนะครับ โดยใน สอง บริษัทนี้มี หนึ่ง บริษัทนะครับที่ได้รับรางวัล Best Sustainability Awards ครับ และบริษัทที่ได้รับรางวัลนี้ได้แก่ บริษัท Amata Corporation จำกัดมหาชนครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
และต้องขอแสดงความยินดีกับทาง Tipco Asphalt จำกัดมหาชนด้วยนะคะ กับรางวัล Highly Commended in Sustainability Awards ในกลุ่มนี้ ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองบริษัทเลยค่ะ
ยินดีกับทั้ง สอง บริษัทเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Amata Corporation นะครับที่ได้รับรางวัล Best Sustainability Awards ของกลุ่มบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ที่มี Market Cap ระหว่าง หนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่น ล้านบาทนะครับอมตะนั้นมุ่งมั่นในการพัฒนาสร้างเมืองอัจฉริยะที่สมบูรณ์แบบนะครับด้วยการสร้างโอกาสและประโยชน์ให้แก่ผู้มีส่วนได้เสียตามปรัชญา All Win นะครับ พร้อมมุ่งสู่การเป็นเมืองคาร์บอนต่ำก็ขอแสดงความยินดีกับทางอมตะและผู้บริหารรวมทั้งพนักงานทุกคนขององค์กรนะครับมาณโอกาสนี้ครับ และนี่ก็คือสรุปผลรางวัลของกลุ่มนี้นะครับ เรามี
ค่ะ
สาม บริษัทนะครับ แล้วเราก็จะขึ้นแนบให้กับทุกท่านได้ติดตามไปพร้อมๆกันด้วย ว่าแต่ละบริษัทนั้นได้รับรางวัลในประเภทไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Honor เป็น Best นะครับ เป็น Highly Commended หรือว่าเป็น Rising Star ครับ